สวัสดีค่ะทุกคน
In 1 kilometer, turn left.
ตอนนี้พวกเรากำลังไปวัดวังน้ำเย็นนะคะ นี่ซอยเข้ามานะคะ ทุกคนมาจากหอนาฬิกาแล้ว turn left นะคะคือเลี้ยวซ้ายนะคะ ทุกคนตรงไปไม่ไกลก็ถึงแล้วค่ะ นี่จะมีโรงแรมอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ยังเป็นป่าอยู่นะคะ ทุกคนเป็นป่าก็มีบ้านคนอยู่แต่ว่ายังเป็นแบบพื้นที่ลึกเนาะอุดมสมบูรณ์นะคะ ทุกคนนี่ slow down เนี่ย slow down ค่ะ มีเขาขายอาหารข้างทางเนาะ Yes, yeah, over there ค่ะเขาเข้ามาตรงนี้นะทุกคนก็จะเห็นเจดีย์นะคะ ทุกคนทางเข้ามาจากถนนใหญ่ไม่ไกลนะคะ ประมาณ200-300 เมตรเนาะนี่แหละที่ขับมานี่แหละ ก็ประมาณ1 นาทีนาทีกว่าๆก็ถึงแล้วเห็นหลังคาแล้ว They buy more land and they are building. Look, look กันว่ามี park เนี่ย look.
Turn left, then the destination is on your right.
Look, look, look. Can you see last time we นานา can you see กำลังทำนะทุกคน look กำลังทำเพิ่มนะคะเนี่ย หลายอาคารมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่อาคารใหม่นะนี่เนี่ยเพื่อนนี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดวังน้ำเย็น พระอาจารย์สุริยัน
100 meters, the destination is on your right.
โคสปัญโย นะคะทุกคน
Wat Pa Wang Nam Yen.
นี่ new building นะคะ แล้วก็นี่ดูอู้สวยมาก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  You can go this
Yeah,
Yeah.
no need to drive in.
อันนี้นะทุกคน Keep going, keep going.
You want to go in there or in there?
Yeah, what? Okay, and go there.
Which one you want to go?
Go to the one first.
This one?
Yeah, over there.
Can I drive in or do you want me to park outside?
Yeah. No, can drive. You can drive. You go to the you can park, yeah, drive in, but not here, okay?
This one.
Yeah, drive. Are you sure? Okay, keep going, yeah, keep going.
Yeah, just keep
นี่มาถึงแล้วนะคะทุกคนมีทั้งสองฝั่งทางนะคะทุกคน
Park there. Park there.
Yeah, อันนี้เลยมีทั้งสองฝั่งทางนะคะทุกคน มีหลายอาคารมากๆมากๆค่ะ นี่ค่ะ ป้ายนะคะทอดผ้าป่าสามัคคีพระอาจารย์สุริยันนะคะทุกคน โอเคแล้วเราลงไปนะคะ มาถึงลานวัดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวลงไปค่ะ